อร่อยไหมครับ อยากทราบว่า คุณชอบหญ้าชนิดไหนมากที่สุดครับ ผมจะได้เอาไปจัดอันดับให้ท่านผู้ชมได้ชม บอปาก ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ฝากท่านกดติดตามช่องเกษตรชิวๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกษตรชิวๆ สวัสดีครับกลับพบกันแล้วนะครับในรายการเกษตรชิวๆนะครับอยู่กับผมโจ้ชิวๆนะครับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับสาระวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปพบกับ 5 อันดับหญ้าที่เหมาะในการเลี้ยงวัวมากที่สุดมีชนิดไหนบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 หญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงวัวมากที่สุดนะครับได้แก่ หญ้ารูซี่ครับหญ้ารูซี่มีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกานะครับ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีนะครับสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งนะครับ ชอบดินที่มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ แต่ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกชนิดนะครับ การปลูกก็สามารถปลูกได้ด้วยเมล็ดนะครับเป็นหญ้าที่เหมาะสำหรับในการที่จะปลูกเป็นแปลงแล้วก็ปล่อยให้วัวลงแทะเล็มได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่มีความแข็งแรงครับทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ได้นะครับ ให้ผลผลิตนะครับน้ำหนักแห้งนะครับอยู่ที่2ตันถึง 2.5 ตันนะครับหรือว่า2ตันครึ่งนะครับต่อไร่หญ้ารูซี่แตกกอได้ดีนะครับมีใบที่นุ่มนะครับเป็นที่ชอบของสัตว์นะครับลักษณะของลำต้นนะครับลักษณะของลำต้นจะเป็นลักษณะ กึ่งตั้งกึ่งเลื้อยนะครับแล้วก็มี รากออกตามข้อนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยเมล็ดแล้วก็ลำต้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าหญ้าลูซี่เป็นหญ้าที่สามารถออกดอกแล้วก็เมล็ดเยอะนะครับจึงนิยมนำเมล็ดมาขยายพันธุ์นะครับหว่านนะครับครับสำหรับอัตราการปลูกโดยใช้เมล็ดนะครับ สามารถใช้เมล็ด2กิโลกรัมต่อ1ไร่นะครับในการปลูกนะครับหลังจากหญ้างอกได้ประมาณ 70-80 วันก็สามารถปล่อยวัวควายลงกินหญ้าได้ในแปลงได้เลยนะครับเพราะว่าหญ้าลูซี่นี้เป็นหญ้าที่มีความแข็งแรงคงทนนะครับทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ได้นะครับ อัตราโปรตีนนะครับของหญ้าลูซี่นะครับอยู่ที่ประมาณ 9-10% นะครับ ครับก็มาถึงอันดับที่4นะครับสำหรับอันดับที่4หญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงสัตว์มากที่สุดนะครับได้แก่ หญ้ากินนีสีม่วงนะครับหญ้ากินนีสีม่วงหรือหญ้าในตระกูลหญ้ากินนีนะครับหญ้ากินนีเป็นหญ้าที่นำมาจากทวีปแอฟริกานะครับประเทศไอวอรี่โคสต์นะครับเป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีนะครับลำต้นตั้งตรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับใบลักษณะใบใหญ่มีใบอ่อนนุ่มนะครับเป็นที่ชื่นชอบของสัตว์นะครับเคี้ยวง่ายนะครับ สำหรับหญ้ากินีก็เหมาะในการที่จะตัดให้ สัตว์เลี้ยงมากกว่านะครับที่จะปล่อยให้แทะเล็มนะครับเป็นหญ้าที่ทนทานต่อโรคงอนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดแล้วก็ใช้เหง้านะครับเป็นหญ้าที่ไม่ทนต่อน้ำท่วมขังนะครับส่วนหญ้ากินีสีม่วงนี้จะมีลักษณะใบแล้วก็ลำต้นที่ใหญ่กว่าหญ้ากินีธรรมดานะใบก็จะมีลักษณะที่อ่อนนุ่มกว่านะครับจึงเป็นหญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงสัตว์อีกชนิดหนึ่งเลยนะครับสำหรับผลผลิตนะครับผลผลิตของหญ้ากินีก็ให้ผลผลิตที่สูงมากนะครับโดยให้ผลผลิตอยู่ที่เฉลี่ย1 ถึง 4 ตันนะครับต่อไร่นะครับต่อปีนะครับสำหรับวิธีการปลูกนะครับนิยมการปลูกโดยการใช้เมล็ดหว่านนะครับโดยใช้เมล็ด1กิโลครึ่งถึง2กิโลนะครับต่อไร่นะครับในการหว่านนะครับส่วนการแยกหน่อหรือว่าการแยกกอไปปลูกนะครับก็จะใช้อัตราอยู่ที่ประมาณ300ถึง400กิโลนะครับต่อ1ไร่นะครับ ส่วนการเก็บเกี่ยวนะครับหญ้ากินีสีม่วงนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากที่ปลูกไปประมาณ70วันนะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวก็สามารถตัดได้ทุก 30-40 วันนะครับ ครับส่วนปริมาณโปรตีนของหญ้ากินีอยู่ที่ประมาณ 9-10% นะครับ ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เหมาะแก่การนำมาเลี้ยงสัตว์นะครับเพราะมีผลผลิตนะครับในปริมาณที่มากเลยทีเดียวนะครับ ครับในลำดับต่อไปของหญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงสัตว์นะครับอันดับที่3นะครับอันดับที่3นี้ก็ผมว่าหลายๆคนต้องรู้จักนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่นิยมกันปลูกกันมากเลยนะครับ อันที่3ได้แก่หญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียหรือมีอีกชื่อว่าหญ้าบาน่านะครับเป็นหญ้าที่นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกานะครับเป็นหญ้าที่มีลักษณะมีเหง้าใต้ดินนะครับแล้วก็เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีนะครับจึงเหมาะแก่การปลูกในการเลี้ยงสัตว์นะครับคือเราปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถตัดได้ยาวๆเลยนะครับหญ้าเนเปียนี้สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินหลายๆชนิดนะครับ ตั้งแต่ดินร่วนปนทรายหรือว่าดินเหนียวที่มีการระบายน้ำได้ดีนะครับตอบสนองต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วก็น้ำได้ดีนะครับแล้วก็สามารถทนแล้งได้พอสมควรเลยนะครับครับสำหรับหญ้าเนเปียนะครับเป็นหญ้าที่มีการติดเมล็ดน้อยนะครับแล้วก็อัตราการงอกต่ำด้วยนะครับ ครับสำหรับการปลูกก็จึงนิยมในการนำท่อนพันธุ์นะครับมาปลูกนะครับโดยการใช้ท่อนพันธุ์นะครับ 2-3 ท่อนพันธุ์นะครับในการปลูกต่อ1หลุมนะครับในระยะห่างประมาณ70 คูณ 70นะครับเพราะว่าต้นมันจะต้นโตต้นใหญ่มากเลยนะครับเวลามันแตกกอขึ้นมานะครับโดยการปลูกทำการปักท่อนพันธุ์ลงในดินนะครับเอียงประมาณ45องศาให้จมดินลงไปประมาณ1ข้อตานะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบลงไปให้แน่นนะครับสำหรับหญ้าเนเปียนะครับ1ไร่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สูงถึง10ตันถึง60ตันต่อไร่ต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับโปรตีนของหญ้าเนเปียนะครับอยู่ที่ประมาณ 11-12% นะครับเป็นหญ้าที่เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ปริมาณโปรตีนที่สูงนะครับนอกจากนั้นหญ้าเนเปียยังสามารถนำมาทำเป็นพลังงานทดแทนได้นะครับโดยการหมักแก๊สพวกนี้ก็ได้นะครับ ถือว่ามีประโยชน์เยอะเลยนะครับถือว่าเป็นพืชพลังงานทางเลือกอีกชนิดหนึ่งที่ดีเลยนะครับ ครับอันดับที่2ครับหญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงสัตว์นะครับในอันดับที่2นี้ได้แก่ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอลก็ถือว่าเป็นหญ้าที่มาแรงเลยนะครับช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูงมากนะครับโปรตีนถึง 20% เลยนะครับเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์มากเลยนะครับ ก็เป็นหญ้าที่มีลำต้นอ่อนนุ่มนะครับลักษณะใบคล้ายๆใบเตยเลยนะครับไม่มีขนนะครับสามารถตัดแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้เลยนะครับโดยไม่ต้องสับนะครับเพราะว่าลำต้นเขาไม่แข็งสามารถกินได้หมดเลยนะครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนี้ก็สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์อื่นได้อีกนะครับเพราะว่ามีลำต้นที่อ่อนนุ่มนะครับสามารถให้ไก่ให้เป็ดหรือว่าสามารถสับให้ปลากินก็ได้นะครับเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับก็สามารถปลูกได้โดยการใช้ท่อนพันธุ์นะครับหรือว่าใช้ปลูกเป็นข้อตานะครับสับเป็นต้นเป็นต้นแล้วก็นำไปปลูกนะครับโดยการเตรียมการปลูกนะครับไปใช้ ท่อนหนึ่งนะครับก็จะมีประมาณ 5-6 ข้อตานะครับนำไปปลูกนะครับแต่ว่าหญ้าชนิดนี้ก็เป็นหญ้าที่อ่อนนุ่มนะครับไม่เหมาะต่อการปลูกเป็นแปลงใหญ่แล้วก็ปล่อยให้สัตว์แทะเล็มนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่อ่อนนุ่มก็ไม่ทนต่อการเหยียบย่ำนะครับก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ให้โปรตีนสูงแล้วก็เหมาะนิยมนำมาเลี้ยงสัตว์มากเลยนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงอันดับที่1นะครับ หญ้าที่นิยมนำมาเลี้ยงสัตว์มากที่สุดนะครับอันดับที่1ได้แก่ หญ้าแพงโกล่านะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์หลายๆฟาร์มมานะครับก็ฟาร์มแถวๆภาคอีสานนะครับเขาจะนิยมปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายนะครับแล้วก็เป็นหญ้าที่มีความทนทรหดต่อแล้งแล้วก็น้ำท่วมนะครับซึ่งเหมาะกับภาคอีสานนะครับซึ่งบางทีมีหน้าแล้งที่ยาวนานแล้วก็บางครั้งก็มีน้ำท่วมในพื้นที่ปลูกอย่างเงี้ย มันก็สามารถอยู่ได้นะครับหญ้าแพงโกล่านะครับเป็นหญ้าที่นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกาเช่นกันนะครับ ครับสำหรับหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าประเภทชนิดหญ้าเลื้อยนะครับมีอายุหลายปีและมีลำต้นทอดไปตามพื้นผิวดินนะครับมีรากออกมาตามข้อที่สัมผัสดินและแตกหน่อเจริญเติบโตนะครับปกคลุมไปทั่วพื้นดินนะครับ มีลำต้นสูงประมาณ 40-60 เซนติเมตรนะครับลักษณะของใบนะครับใบไม่มีขนนะครับใบเล็กเรียวแล้วก็อ่อนนุ่มนะครับ หญ้าแพงโกล่านี้เป็นหญ้าที่ไม่สามารถผลิตเมล็ดได้นะครับจึงนิยมนำการขยายพันธุ์โดยการใช้ต้นมาปลูกนะครับครับหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าที่ขึ้นได้ดีในดินหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินร่วนหรือว่าดินเหนียวนะครับก็สามารถขึ้นได้นะครับแล้วก็ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดีนะครับแล้วก็ทนกับน้ำขังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ครับหญ้าแพงโกล่าสามารถตัดไปใช้ประโยชน์ได้ในครั้งแรกนะครับหลังจากที่ปลูกไปประมาณ 60-70 วันนะครับหลังจากที่ปลูกนะครับและตัดครั้งต่อไปก็ทุกๆ40 วันนะครับแต่ในช่วงที่น้ำดินอุดมสมบูรณ์หรือว่ามีน้ำเพียงพอนะครับก็สามารถตัดได้ทุกๆ30 วันเลยนะครับ ก็เป็นหญ้าที่เจริญเติบโตได้เร็วนะครับได้ดีมากเลยนะครับ ครับสำหรับหญ้าแพงโกล่าก็สามารถตัดนะครับครั้งหนึ่งก็สามารถตัดได้ 3-4 ตันนะครับต่อไร่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากเลยนะครับ
ส่วนปริมาณโปรตีนของหญ้าแพงโกล่านะครับอยู่ที่ 7-11% นะครับ
หญ้าแพงโกล่าก็เป็นหญ้าที่ทนต่อการแทะเล็มแล้วก็การเหยียบย่ำของสัตว์นะครับเราสามารถที่จะปลูกเป็นไร่แล้วก็สามารถที่จะปล่อยสัตว์ลงไปแทะเล็มในทุ่งหญ้าแปลงหญ้าแพงโกล่าได้เลยนะครับจึงเหมาะกับเกษตรกรที่ไม่มีแรงงานในการที่จะเก็บเกี่ยวนะครับก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็สามารถปล่อยให้สัตว์ลงไปแทะเล็มในทุ่งนาหรือว่าทุ่งหญ้าแพงโกล่าได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์หลายๆฟาร์มนะครับคร่าวๆนะครับแถวภาคอีสานครับหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหญ้าแพงโกล่าเหมาะกับภูมิภาคนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นภูมิภาคที่แล้งนะครับแล้วก็บางครั้งก็มีน้ำท่วมนะครับซึ่งหญ้าแพงโกล่านี้สามารถทนแล้งแล้วก็ทนน้ำท่วมขังได้นานเป็นเดือนเลยนะครับก็สามารถปลูกได้แต่ว่าแม้หน้าแล้งจะแล้งไปหรือว่าต้นตายหมดพอฝนมานะครับเพราะมันจะมีเงาอะไรอยู่ใต้ดินนะครับมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็สามารถที่จะแตกกอขึ้นมาใหม่แตกต้นขึ้นมาใหม่ได้นะครับจึงเหมาะกับปลูกแถวภาคอีสานนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าววันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับก็สามารถนำข้อมูลดีๆที่ผมนำมาให้ในวันนี้นะครับไปปรับปรุงในพื้นที่ของท่านนะครับให้เหมาะสมนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เป็นพื้นที่ดอนหรือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับก็ไม่สามารถที่จะปลูก หญ้าชนิดเดียวกันได้นะครับก็นำข้อมูลดีๆที่ผมได้กล่าวไปนี้ก็นำไปปรับปรุงในพื้นที่ของท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องเกษตรชิวๆให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในรายการเกษตรชิวๆสำหรับวันนี้ผมโจ้ชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ